ที่เรื่องของ เอ่อการดำเนินงานของ รัฐบาลสักนิดหนึ่งค่ะเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะคะ
อ่ะ อ่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหา พี่น้องประชาชนนะให้มีชีวิตที่มั่นคงด้วยที่ดินทำกินแล้วก็การแก้ปัญหาข้อพิพาทที่ดินทับซ้อนค่ะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลได้มี มาตรการมีแนวทางมีนโยบายต่างๆในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้มีที่ดินทำกินนะคะโดยที่ไม่ต้องอยู่แบบหวาดระแวง
ค่ะ
ว่าจะถูกไล่ที่เมื่อไหร่จะถูกจับเมื่อไหร่นะคะซึ่ง ก็รัฐบาลเขาก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจต้องการลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็การแก้ไขปัญหาการไร้ที่ดินทำกินของเกษตรกรแล้วก็ผู้ที่ยากจนโดยการจัดที่ดินให้แก่ผู้ยากไร้ที่ไม่มีที่ดินทำกินในลักษณะแปลงรวมค่ะโดยมุ่งให้สิทธิ์ทำกินเพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิตแต่ว่าไม่ให้กรรมสิทธิ์นะก็คือให้สิทธิ์เข้าไปอยู่อาศัยทำกินทำมาหากินเนี่ยแหละแต่ว่าไม่ได้ให้กรรมสิทธิ์เพื่อป้องกันไม่ให้มีการขายเปลี่ยนมือนั่นเองนะคะซึ่งเป้าหมายทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อให้ประชาชนนั้นมีที่ดินทำกินเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีสามารถหาเลี้ยงตัวเองได้
ค่ะ
โดยที่ที่ดินเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองประเภทสองกลุ่มด้วยกันก็จะเป็นกลุ่มจัดระเบียบกับกลุ่มจัดระบบ กลุ่มจัดระเบียบก็คือเป็นที่ดินของรัฐที่มีราษฎรครอบครองอันนี้เรียกว่ากลุ่มจัดระเบียบส่วนกลุ่มจัดระบบก็จะก็จะเป็นที่ดินว่างเปล่าซึ่งไม่มีผู้ครอบครองและมีแล้วก็มีศักยภาพในการจัดที่ดินสามารถแยกออกได้เป็นเจ็ดประเภทก็จะมีป่าสงวนแห่งชาติมีป่าชายเลนมีป่าไม้ถาวรพื้นที่ปฏิรูปที่ดินที่ราชพัสดุที่สาธารณประโยชน์แล้วก็ที่นิคมสร้างตนเองอันนี้คือเจ็ดประเภทนะคะที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าที่ดินจัดระบบ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันค่ะรัฐบาลได้จัดให้ประชาชนเข้าทำประโยชน์ในที่ดินแล้วเนี่ย เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบสาม รายทั้งหมด เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า แปลงในพื้นที่ สามร้อยสามสิบแปด พื้นที่ครอบคลุม หกสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศค่ะซึ่งก็เป็นการดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วก็การบริหารจัดการที่ดินให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะแล้วก็เป็นธรรมแล้วก็ เกิดความยั่งยืนทั้งในด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านสิ่งแวดล้อมรวมถึงด้านความมั่นคงของประเทศตามนโยบายบริหารจัดการที่ดินให้ประชาชนอยู่กินยั่งยืนนั่นเอง นอกจากนี้ค่ะยังมีการ นอกจากจะให้ที่ดินทำกินแล้วเนี่ยเขายังมีการส่งเสริมแล้วก็มีการพัฒนาอาชีพให้กับประชาชน
ค่ะ
ควบคู่ไปด้วยนั่นเองซึ่ง ก็ได้มีการดำเนินการไปแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พื้นที่ใน หกสิบห้า จังหวัดค่ะมีประชาชน สี่ หมื่นเก้าพันหกสิบสอง รายที่ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ แล้วก็รัฐบาลก็ยังมีการดำเนินงานพัฒนาแหล่งน้ำ แล้วก็รวมถึงปัจจัยพื้นฐานในการส่งเสริมพัฒนาอาชีพด้วยนะคะ มีการจัดทำเมนูอาชีพเชิงบูรณาการ ส่งเสริมการรวมกลุ่ม สนับสนุนการเข้าถึงแหล่งทุนสินเชื่อ ทำให้มีเงินสร้างอาชีพ แล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการจัดทำบัญชีครัวเรือนด้วย เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ใน หนึ่ง นโยบายที่รัฐบาลได้ดำเนินการมานะคะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินทำกินนะคะ
หลายๆคนก็ได้รับการจัดสรรที่ดินเนี่ยให้ไปทำกินเนี่ยเขาก็สร้างประโยชน์สร้างรายได้มากมายเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างหลายๆคนได้พื้นที่ป่าอย่างเงี้ยก็เอาไปปลูกแบบพืช
กาแฟ
ปลูกกาแฟ
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็สร้างรายได้ให้แบบดีเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ